สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 โครงการห้องเรียนพิเศษ English Program ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูธนสินนะครับ ในรูปแบบบทเรียนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมลูกว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องนะครับ การสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์แล้วก็ปัจจัยที่ส่งเสริมให้กรุงรัตนโกสินทร์มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องพัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ พัฒนาการแปลว่าอะไรลูก พัฒนาการแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ การพัฒนานะครับ ในเรื่องต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในแผ่นดินของไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ถ้าเรียนพร้อมแล้ว สามารถเปิดหนังสือนะครับ ควบคู่ไปกับการสอนของคุณครูได้นะครับ ในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นป .6 ตั้งแต่หน้า 59 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครูอยากจะทบทวนนักเรียนนะครับ ในเรื่องพระนามของพระมหากษัตริย์ในสมัยรัตนโกสินทร์ทั้ง 10 รัชกาลนะครับ แต่คราวนี้ครูจะนะครับ เพิ่มเติมความรู้นักเรียนเรื่องการแสดงลำดับการสืบสันตติวงศ์ด้วย นี่เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ การสืบสันตติวงศ์แปลว่าอะไรลูก แปลว่าการครองราชสมบัติต่อจากราชวงศ์ตนเองนะครับ ต่อจากเครือญาติ ต่อจากครอบครัวของตนเองนะครับ ซึ่งแตกต่างจากคำว่าปราบดาภิเษกใช่ไหมครับ คุณครูเคยพูดแล้วปราบดาภิเษกแปลว่าการขึ้นของราชสมบัตินะครับ โดยมีการเปลี่ยนราชวงศ์นะ เช่น รัชกาลที่1ไงครับ ตอนนั้นนะครับ เป็นขุนนางที่ชื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกใช่ไหมครับ ได้มีการครองราชย์นะครับ โดยเปลี่ยนเป็นราชวงศ์จักรีปกครองนะครับ ต่อจากสมเด็จพระเจ้าตากสินใช่ไหมก็ปราบดาภิเษกนะครับ เป็นการขึ้นครองราชย์อีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้นะครับ ในราชวงศ์จักรีเนี่ยมีการครองราชสมบัตินะครับ แบบการสืบสันตติวงศ์นะครับ สืบโดยสายเลือดนะครับเรียนไล่ตามคุณครูมาเลยนะครับ รัชกาลที่1นะครับปฐมกษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับครองราชสมบัติ 27 ปี จากนั้นก็เป็นพระราชโอรสของพระองค์นะครับ คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับครองราชย์อีก 15 ปี นะครับจากนั้น เป็นรัชกาลที่3นะครับรัชกาลที่3เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับจากนั้นเป็นรัชกาลที่4รัชกาลที่4เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่2เช่นเดียวกับรัชกาลที่3และเป็นน้องนักเรียนน้องคำราชาศัพท์น้องชายคำราชาศัพท์ว่ายังไงครับ พระอนุชาใช่ไหมลูกพระอนุชา นะครับเป็นน้องของรัชกาลที่3นะครับคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่เป็นน้องที่ทำไมลูกต่างมารดาคือแม่คนละคนนักเรียนเน้นย้ำเกร็ดความรู้ ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยตอนนั้น อาณาจักรสยามนะชื่อเดิมของไทยนะลูกอาณาจักรสยามเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น2พระองค์เลยนะลูกคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและก็พระองค์ทรงแต่งตั้งน้องชายด้วย นะครับ ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่2ของแผ่นดินนะครับชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับรัชกาลที่4มีกษัตริย์2พระองค์ ครับจากนั้นก็เป็นรัชกาลที่5นะครับเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่4นะครับคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับครองราชย์อีก42ปี นะครับ หลังจากรัชกาลที่5ครองราชย์42ปีแล้วนะครับก็เป็นรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชโอรสหรือลูกชายของรัชกาลที่5นะครับถัดจากนั้นก็เป็นรัชกาลที่7นะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับของราชสมบัติทำไมลูกต่อจากพี่ชายคำราชศัพท์ว่ายังไงครับ พระเชษฐาใช่ไหมลูกพระเชษฐาแปลว่าพี่ชายนะต่อจากพี่ชายก็คือรัชกาลที่6นะครับรัชกาลที่7เนี่ยเป็นลูกรัชกาลที่5เป็นน้องรัชกาลที่6นะครับ ต่อจากนั้นรัชกาลที่8รัชกาลที่8ทำไมลูก คราวนี้เป็นหลานบ้างเป็นหลานพระมหากษัตริย์นะครับไม่ได้เป็นลูก รัชกาลที่8นี่เห็นไหมลูกรัชกาลที่8เลข8นะครับ เป็นลูกของสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับองค์นี้เป็นเจ้านายแต่ไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นลูกของรัชกาลที่5นะครับลูกชายของรัชกาลที่5เป็นน้องของรัชกาลที่6เป็นน้องของรัชกาลที่7นะครับแล้วก็ เป็นพ่อนะครับเป็นพระบิดาของ รัชกาลที่8นะครับพระบรมราชชนกคำราชศัพท์แปลว่า พ่อนะครับ รัชกาลที่8พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล นะครับของราชนะครับถัดจากนั้นก็เป็นรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9 จริงๆต้องแก้เป็นชื่อว่าอะไรนะลูกที่คุณครูสอนไป พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์ ใช่ไหมไม่ใช่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนักเรียนองค์นี้รัชกาลที่9ทำไมลูก ของราชสมบัติ ต่อจากพี่ชายคือรัชกาลที่8นะครับต่อจากพี่ชายรัชกาลที่8นะครับแล้วก็เป็นลูกชายของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเช่นเดียวกับรัชกาลที่8นะครับของราชยาวนานที่สุดรัชกาลที่9ใช่ไหมลูก70ปี นะครับ70ปีแล้วก็สวรรคตเมื่อพ.ศ. 2559นะครับ และรัชกาลที่10รัชกาลปัจจุบันใช่ไหมครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ครองราชสมบัติสืบต่อนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2559 เป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้นะครับอันนี้คือลำดับ การสืบสันตติวงศ์นะครับของพระมหากษัตริย์ สมัยรัตนโกสินทร์นะครับลูก นะครับ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณครูอยากให้เรียนมีความเข้าใจก่อนว่าในการเรียนประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์ในชั้นป.6 เรานะครับเราจะแบ่ง พัฒนาการด้านต่างๆเนี่ยออกเป็น3ช่วงเวลาด้วยกัน นะครับออกเป็น3ช่วงเวลาด้วยกัน นะครับ ได้แก่ช่วงแรกนะครับช่วงสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเริ่มตั้งแต่ รัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะครับจนถึงรัชกาล พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการป้องกันและฟื้นฟูบ้านเมือง นะครับป้องกันและฟื้นฟูบ้านเมือง นะครับ ช่วงที่2นะครับเป็นสมัยปฏิรูปประเทศ นะครับให้เป็นแบบสมัยใหม่ด้วย นะครับเริ่มตั้งแต่ ระหว่างรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับ จนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องทำให้บ้านเมืองรอดพ้นจากการคุกคามจากชาติตะวันตกนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงรู้การคุกคามจากชาติตะวันตกเป็นอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนในชั่วโมงถัดๆไป นะครับ และช่วง ปัจจุบันนี้นะครับ คือสมัยประชาธิปไตย นะครับ democracy ใช่ไหมลูกสมัยประชาธิปไตยนะครับเริ่มตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมครับจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยกลุ่ม คณะบุคคลที่เรียกว่าคณะราษฎรนะครับคณะราษฎรเมื่อวัน ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 นะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ และเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ก็คือพัฒนาการของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับในช่วงแรกคือในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเมื่อกี้นี้คุณครูบอกแล้วว่าใช่ไหมลูกตรงกับ3รัชกาลคือรัชกาลที่1รัชกาลที่2และก็รัชกาลที่3นะครับเราจะแบ่งออกเป็น3ด้านด้วยกัน นะครับพัฒนาการเนี่ยจะแบ่งเป็น3ด้านด้วยกันด้านแรกนักเรียนแต่ต้องกล่าวเท้าความก่อนว่าในช่วงนี้ นะครับเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร นะครับในด้านแรกเนี่ยด้านการเมืองการปกครองนะครับเขาบอกว่ายุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการป้องกันประเทศนะครับและฟื้นฟูบ้านเมืองนะครับเนื่องจากไทยยังต้องเผชิญกับสงครามครั้งใหญ่อยู่นะครับเช่นสงครามเก้าทัพกับพม่า เมื่อพ.ศ. 2328 และการฟื้นฟูบ้านเมืองให้เป็นระเบียบนะครับการปกครองในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยยังคงรูปแบบ นะครับยังคงรูปแบบ การปกครองในสมัยอยุธยาไว้นะครับกล่าวคือเหมือนสมัยอยุธยาในยามเจริญรุ่งเรือง นะครับ ได้แก่สมุหนายกเนี่ย ยังคงปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับสมุหพระกลาโหมปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้กรมท่าปกครองหัวเมืองชายทะเลบริเวณอ่าวไทยนะครับและรัชกาลที่1นะครับโปรดให้ชำระกฎหมายให้มีความถูกต้องยุติธรรมนะครับ แล้วก็ทำไมลูกรวบรวมกฎหมายเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่ถูก ทำลายบ้างนะครับสูญหายบ้างนะครับชำระขึ้นใหม่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงขีดเส้นใต้500เส้นนะครับกฎหมายตราสามดวงทำไมต้องชื่อตราสามดวงไว้ ทำไมต้องชื่อตราสามดวงด้วยลูกเพราะอะไร เพราะที่หน้าปกเนี่ยมีการประทับตราสำคัญ3ตราได้แก่ นะครับตรา ราชสีห์นะครับคือสิงห์ประจำตำแหน่งสมุห นายกปัจจุบันใช้ตรานี้เป็นตราประจำกระทรวงอะไรลูกออกข้อสอบบ่อยๆกระทรวงมหาดไทยนักเรียนจดเพิ่มได้นะครับ ตราราชสีห์ประจำตำแหน่งสมุหนายกปัจจุบันเป็นตราประจำกระทรวงมหาดไทยนะครับตราพระคชสีห์นะครับประจำตำแหน่งสมุหพระกลาโหมปัจจุบันเป็นตราประจำกระทรวงกลาโหม นะครับและตราบัวแก้วนะครับประจำตำแหน่งกรมท่าโกษาธิบดีปัจจุบันเป็นตราประจำกระทรวงการต่างประเทศนะครับกฎหมายนี้มีตราสามดวงนี้ประทับไว้ที่หน้าปกจึงเรียกว่ากฎหมายตราสามดวงนะครับชำระขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะครับ ต่อไปด้านที่2นะลูกด้านสังคมและวัฒนธรรม นะครับด้านสังคมและวัฒนธรรม นะครับ ผู้คนในสมัยอยุธยาตอนโทษทีลูกผู้คนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนชั้นนะครับได้แก่ชนชั้นปกครองและชนชั้นผู้ถูกปกครอง นะครับชนชั้นผู้ถูกปกครองพระสงฆ์จะจัดอยู่ในฐานะพิเศษในทางสังคมนะครับเป็นที่เคารพนับถือของทั้งสองชนชั้นเลย นะครับ ชนชั้นปกครองนะครับจะได้แก่พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นประมุขของอาณาจักรไทยเป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดินนะครับของอาณาจักร รัตนโกสินทร์นะครับต่อไปเจ้านายก็หมายถึงราชวงศ์นะครับที่สืบเชื้อสายมาจากพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ขุนนาง นะครับขุนนางคือราษฎรที่ถวายตัวเข้ารับราชการ นะครับมีความดีความชอบเนี่ยเป็นขุนนาง ต่อไปชนชั้นผู้ถูกปกครองนะครับก็ได้แก่พวกไพร่ นะครับไพร่คือใครลูกเห็นเดี๋ยวนี้ นำมาใช้ในปัจจุบันนี้ใช่ไหมลูกมีการนำมาใช้ นะครับไพร่เนี่ยหมายถึงราษฎรทั่วไป จริงๆแล้วหมายถึงราษฎรทั่วไปไม่ได้ มีอะไรอ่ะ มีไปในทางลบเลยนะครับหมายถึงราษฎรประชาชนทั่วไปถ้าแบบเราแบบคุณครูแบบนักเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรลูกเป็นไพร่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับต่อไปทาสนะครับทาสอันนี้จะต่ำที่สุดนะครับ ในระบบชนชั้นใช่ไหมลูกราษฎรที่อยู่ภายใต้อำนาจของนายเงิน นะครับไม่มีสิทธิ์ในตนเองสามารถถูกทำไมได้ซื้อขายได้นะครับถูกซื้อขายได้ นะ เดี๋ยวเรียนค่อยๆนะครับตั้งใจฟังคุณครูอธิบายแล้วก็สามารถหยิบปากกาแดงขึ้นมาขีดเขียนหนังสือเรียนของนักเรียนได้นะครับ ในด้าน นะครับ วันวัฒนธรรม นะครับพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยทรงส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของชาตินะครับให้เป็นศูนย์รวมใจของคนในสังคม นะครับเช่นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เนี่ยโปรดให้มีการสังคายนานะครับปรับปรุงพระไตรปิฎก รวมทั้งสร้างและบูรณะวัดนะครับนอกจากนี้พระองค์ยังได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมนะครับเช่น นิราศลบพม่าที่ท่าดินแดงนิราศคืองานเขียนแบบไหนครับวิชาภาษาไทย งานเขียนแบบ พรรณนาใช่ไหมสิ่งที่พบเจอใช่ไหมลูกงานในการเดินทางนะครับนิราศบทละครนะครับเรื่องรามเกียรติ์นะครับและโปรดให้มีการแปลวรรณคดีต่างประเทศเป็นภาษาไทย นะครับเช่นพงศาวดารจีน2เรื่องนะครับคือเรื่อง ไซฮั่นนะครับและเรื่องสามก๊ก นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโทษทีลูกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะครับถือว่าช่วงที่เป็นช่วงอะไรลูก ยุคทองของวรรณกรรม นะครับพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีนะครับเรื่องอีเหนา รามเกียรติ์สังทองไกรทองขุนช้างขุนแผนเนี่ยหลายเรื่องนะครับ ทรงแต่ง บางตอนนะครับและทรงอุปถัมภ์คือทำไมลูกดูแลบำรุงกวีนักเขียนนะครับเช่นพระยาสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่นะครับผู้ที่มีผลงานเป็นที่รู้จัก อย่างแพร่หลายนะครับเช่นเรื่องพระอภัยมณีนะครับสิงหไกรภพเป็นต้น นะครับ ต่อมาสมัยรัชกาลที่3นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างและทรงบูรณะวัดเป็นจำนวนมากนะครับทรงส่งเสริมศิลปะทางด้านสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมนะครับมีการผสมผสานกันระหว่างศิลปะแบบไทยกับศิลปะแบบจีน นักเรียนเขียนเพิ่มไปเลยนะครับเหมือนที่ครูเพิ่มให้คือ เรียกว่าแบบพระราชนิยมนะครับรัชกาลที่3เนี่ยทำไมลูกทรงชอบทรงโปรดนะครับศิลปะแบบจีนก็เลยนำมาผสมกับแบบไทยนะครับเนื่องจากพระองค์ทรงทำไมลูกทรงค้าขายนะครับกับชาติจีนเนี่ย บ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้ง นะครับจนได้รับสมญานามว่านะลูก เจ้าสัวแห่งสยามนะครับเจ้าสัวแห่งสยาม นะครับเช่นนะครับพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับประดับด้วยกระเบื้องเคลือบแบบจีนนะครับหรือที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเนี่ยโปรดให้จารึกความรู้ต่างๆของไทยนะครับลงบนแผ่นศิลาประดับไว้ในศาลารอบพระอุโบสถ นะครับ ในสมัยนี้เริ่มมีพวกมิชชันนารีนะครับหรือหมอ สอนศาสนาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ นะครับเช่นหมอบัตเลนักเรียนขีดเส้นใต้นะครับหมอบัตเลเนี่ย ถือว่ามีความสำคัญมากในทางประวัติศาสตร์ของไทยนะครับเป็นผู้ที่เอานะครับวิธีการแพทย์สมัยใหม่นะครับคือวิธีการผ่าตัดนะครับการฉีดวัคซีนเข้ามานะครับนอกจากนี้ท่านยังได้ตั้งโรงพิมพ์หนังสือนะครับและรับจ้างพิมพ์ประกาศของทางราชการนะครับเป็นเจ้าแรกอีกด้วย นะครับ ออกด้านเศรษฐกิจ นะครับด้านเศรษฐกิจในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย เป็นเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเองนะครับประชาชนทำการเกษตรเป็นหลัก นะครับมีการค้าขายนะครับภายในอาณาจักรและการค้าขายทางทะเลกับชาวต่างชาตินะครับเช่นชาติตะวันตกนะครับมาลายูจีนเป็นต้น นะครับ มีการค้าในระบบบรรณาการกับจีนนะครับซึ่งทำรายได้เป็นอย่างมากเลยในสมัยรัชกาลที่3เหมือนที่ครูเล่าไปเมื่อกี้นี้ นะครับเจ้าสัวแห่งสยามใช่ไหม ในสมัยรัชกาลที่3นะครับมีการทำสนธิสัญญาทางการค้ากับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา นะครับกับอังกฤษเนี่ยโอ้สำคัญมากคุณครูลืมพิมพ์ไปเรียนจดเพิ่มไปเลยชื่อว่าสนธิสัญญา เบอร์นีนะครับสนธิสัญญาเบอร์นีกับอังกฤษนะครับทำให้มีพ่อค้าต่างชาติเข้ามาค้าขายมากขึ้น นะครับจากภาพก็แสดงนะครับให้เห็นวิถีชีวิตนะครับทางด้านเศรษฐกิจของ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับการทำนานะครับ จิตรกรรมวัดมัชฌิมาวาสจังหวัดสงขลานี่แสดงการค้าภายในประเทศ นะครับโดยอาศัยแม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางคมนาคมเกิดเป็นตลาดน้ำนะครับ แสดงการเดินเรือเข้ามาค้าขายของชาวต่างชาติในประเทศไทยของเรา นะครับก็เป็นอันจบพัฒนาการของไทยสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ต่อไปนะลูกเป็นการมอบหมายงานนะครับมอบหมายงาน นะครับให้นักเรียนทำในแบบวัดวิชาประวัติศาสตร์ของป.6 เรานะครับให้ทำหน้า26และ28นะครับทำหน้า26และ28นะครับคือ ทำไมลูกอยากให้นักเรียนเนี่ย ตั้งใจทำนะครับเขียนด้วยตัวบรรจงนะครับข้อคำตอบเนี่ยขอให้ผ่านกระบวนการคิดของนักเรียนมาก่อนนะครับก่อนที่จะเขียนนะครับเขียนตอบให้ตรงกับคำถามนะครับแล้วพบกันในคลิปสอนต่อไปนะครับ แต่คุณครูเนี่ยมีความคิดว่าจะทำไมจะติวเข้าม.1 ออนไลน์ให้กับนักเรียนชั้นป.6 นะครับเดี๋ยวนักเรียนก็เตรียมตามข่าวนะครับคุณครูจะส่งลิงก์ส่งอะไรมาก็ให้นักเรียนตามข่าวสำหรับคนที่มีความตั้งใจนะครับอยากที่จะติวกับคุณครูนะครับในวิชาสังคมศึกษาซึ่งมีการสอบในการเข้า ม.1 ของโรงเรียนมัธยมชื่อดังอีกด้วยนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขนะครับกับการเรียนแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะครับลูกสวัสดีครับ